สวัสดีครับ ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็คลิปนี้นะครับมาทักทายกันแล้วก็มีเหรียญมาแนะแนะนำเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับประมาณ สองถึงสาม แบบนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ช่องทางการติดต่อสำหรับท่านที่มีเหรียญต้องการขายผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ตอนท้ายคลิปนะครับ ก็ดูคลิปสั้นๆ จบแล้วก็ ดูช่องทางการติดต่อท้ายคลิปแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์แบบนี้นะครับ แบบปกติธรรมดานะครับ เหรียญละ <laughs> สองบาท สองบาทห้าสิบเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญที่เป็นกระแสอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปออกไปแล้วสำหรับเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์แบบพิเศษที่มีนักสะสมรุ่นใหญ่มาประกาศรับซื้อนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับดูเลยนะครับ เป็นแบบที่เห็นไหมครับ ด้านหลัง มีคล้ายๆกับพู่ห้อยลงมานะครับอ่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแบบนี้ดีกว่า ด้าน ด้านด้านซ้ายมือนะครับ คือแบบปกตินะครับ เห็นไหมครับ ตรงตรงด้านหลังอ่ะนะครับ จะเรียบๆนะครับ แต่ว่าเหรียญที่มีการประกาศรับซื้อนะครับ อันนี้ก็คือขอยืมรูปมาจากมาจากนักสะสมรุ่นใหญ่ที่มาประกาศรับซื้อนะครับ ก็คือจะมีลักษณะเหมือนกับ เหมือนเป็นที่บล็อกนะครับ ไม่ใช่เป็นเนื้อเกินนะครับ เป็นแบบเหมือนเป็นบล็อกเลยนะครับ อันนี้จากจากที่ คนที่ประกาศรับซื้อคนที่ตามหาเขาให้ข้อมูลนะครับ จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับเนี่ย เป็นเป็นเป็นนูนๆออกมาเป็นบล็อกนะครับ เหมือนเป็นพู่ห้อยอยู่ด้านหลังนะครับ ปกติจะไม่มีนะครับ ปกติจะไม่มีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญปกติ แต่ว่าเหรียญที่รับซื้อก็คือเป็นแบบ ตามคลิปตามรูปนี้เลยนะครับ มีการประกาศรับซื้อ สภาพ ยู เอ็น ซี นะครับ สวยๆ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ราคาเหรียญละพันถึง สองพัน บาท อันนี้คือเป็นข้อมูลของเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์ที่ผมมาแนะนำนะครับ เป็นเป็นเป็นเหรียญแรกนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ หนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับ เป็นบล็อกที่ มีความผิดพลาดเช่นเดียวกัน เดี๋ยวดูรูปเลยนะครับ มีแม่ค้าลงขายในกลุ่มนะครับสองเหรียญนี้คือเหรียญที่มีการลงขายในกลุ่ม พ่อค้าแม่ค้าเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ คู่นี้อยู่ที่ สามพัน กว่าบาทนะครับ เฉลี่ยแล้วเหรียญละประมาณเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินในลักษณะของเหรียญปั๊มเบี้ยวๆแบบนี้ แบบนี้ผมนำมาให้ดูเพื่อ ให้เป็นตัวอย่างนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี มีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดิน หรือว่าเหรียญรุ่นอื่นๆ เหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่าหนึ่งบาทตราแผ่นดินหนึ่งบาทครุฑหนึ่งบาทเรือหงส์หนึ่งบาทหลังวัดนะครับถ้าเกิดว่ามีลักษณะเป็นแบบเหรียญปั๊มเบี้ยวๆแบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับคือคือตอนเนี้ยที่มาทำคลิปรับซื้อก็จะมีสองแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบปกติธรรมดาเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์นะครับราคาสองบาทสองบาทห้าสิบเท่านั้นเองนะครับก็คือราคาไม่สูงถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษแบบที่ผมมาให้ข้อมูลแบบนั้นราคาหลักร้อยถึงหลักพันนะครับถ้าสวยๆก็คือ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งาน เหรียญละพันถึง สองพัน บาทนะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งคือตัวอย่างนะครับที่มีการลงขายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเหรียญ คู่นี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทเหรียญหนึ่งก็ตกเหรียญละสองอ่าเหรียญละพันห้านะครับผมมีตัวอย่างแค่รุ่นนี้นะครับนำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเหรียญในลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ เป็นอันนี้เป็นของเป็นของหนึ่งบาทเรือหงส์ที่มีลักษณะของการปั๊มเบี้ยวนะครับตีนอกจาน อ่าแล้วแต่เรียกนะครับบางคนก็เรียกปั๊มเบี้ยวบางคนก็เรียกปั๊มเคลื่อนแต่ว่าถ้าเป็นศัพท์ ทางวิชาการหน่อยนะครับเขาจะเรียกว่า mint error off center นะครับถ้าพูดว่า off center นี่คือแบบฝรั่งก็รู้นะครับ คือคือถ้าไปบอกว่าเป็นเหรียญปั๊มเบี้ยว เหรียญตกบล็อกฝรั่งอาจจะไม่รู้นะครับแต่ถ้าถ้าบอกว่า mint error off center อันนี้คือเป็นสากลทั่วโลกนะครับก็เป็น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 ข้อมูลเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับให้ดูที่ลักษณะของการเบี้ยวแบบนี้นะครับย้ำนะครับต้องเป็นเหรียญแท้ด้วยเพราะว่าช่วงนี้นะครับเหรียญแกะบล็อกใหม่เหรียญแบบมิจฉาชีพออกมาเยอะนะครับเหรียญแบบดัดแปลงก็ต้องระวังให้ดีนะครับมันก็ตรวจสอบได้ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับถ้าคนที่มีประสบการณ์แล้วก็รู้จักสังเกตนะครับก็ลองลองลองค้นหาดูแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีเหรียญเยอะๆแล้วพบเจอในบ้านตัวเองอ่ะอันนั้นอ่ะคือแท้แน่นอนนะครับเพราะเราเป็นของเก่านะครับใครมีเยอะๆเหมือนมีเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์แบบเนี้ยเยอะๆมีเป็นร้อยเป็นพันเหรียญนะครับขายถ้าเกิดขายเหมาไปอาจจะมีเหรียญแปลกๆหลุดไปเช่นเหรียญพระเศียรตรงนะครับก็คือแบบ เหรียญพระเศียรตรงเหรียญปั๊มเบี้ยวเหรียญมีเนื้อตรงเนี้ยข้างหลังที่เขาหากันน่ะก็ลองสังเกตก่อนนะครับก่อนที่จะขายเหมาเพราะว่าถ้าเราขายเหมาอาจจะได้แค่เหรียญละสองบาทแต่ถ้าเราเจอเหรียญแบบเนี้ยราคามันมันคนละเรื่องกันเลยนะครับก็มาแนะนำเป็นข้อมูลนะครับสำหรับสำหรับ เอฟ ซี แล้วก็มือใหม่นะครับผมก็พยายามหาข้อมูลแล้วก็ มีอะไรใหม่ๆในกลุ่มซื้อขายผมก็มาทำคลิปอธิบายแล้วก็แนะนำกันนะครับเหมือนกับเรือหงส์แบบที่เขาประกาศรับซื้อผมก็เคยทำคลิปออกไปแล้วนะครับแล้วก็คราวนี้ก็มามามาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าใครที่ไม่ได้ดูคลิปย้อนหลังนะครับจะได้แบบรู้เหมือนเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ